เราจะมากิน มันคือ เอาอะไรมาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โห ดูนี่สิครับผม นี่มันคือ ของหวานไงล่ะ น่ากินมาก ไม่รู้แต่เมื่อไหร่ละ แต่ยังไม่บูดเพราะเพิ่งเห็น เปิดตู้เย็นทันทีก็จะเจอหวังว่าจะยังไม่บูดน่าจะไม่บูดเด้เนี่ย ทำอีกกับมึง <laughs> ไม่ค่อยทำนะ คนอื่นทำ <laughs> นี่ อย่างเงี้ย ตามคอนเซ็ปต์แล้วก็ เกิดการผิดพลาดอย่างเทคนิค เราต้องเอาผ้ามาเช็ดตรงนี้เพราะมันเปื้อนน้ำ แล้ว อย่างนี้ ไป ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วไป เดี๋ยว
กิน
กล้อง
ให้กินแต่ท่อนนี้ ส่วน ผู้ใดเอาให้นี่
คอยเอาอีก โอ้ยเฮีย ของหวานของหวาน
พ้อกันมื้ออื่นเด้อผู้โม่อะ คันมีอิหยังก็โทรหาข้อยได้ตลอดเวลาเลยบ่ต้องเกรงใจ หรือว่า คันสิยืมหน้าข้อยไปเข้าฝันก็ได้ตามสบายเลย บ่ฮักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพง เว้านำเพราะน้องมีแฮง อย่ายิ้มหลายเด้อนางใจ
ลอง แต่เย็นอะมันอร่อย แต่
ข้อยก็อยากให้เจ้ายิ้มแหม
น่าเศร้าเคี่ยว
เห็นบ่นี่
อันนี้คือกินเอี่ยงออกปากกินแบบหวานๆออกปากก็ได้
คิ้ว เขียน จิ้งหรีดอยู่หม้องนี้เด้อค่ะ ปานว่าอยู่กันสองคน
ไม่เจอออกปากอ่ะ
ขอบคุณนะคะหนูเพ็ญ
มันจะประมาณนั้น
หนูพิมพ์ค่ะหนูพิมพ์ มีหยังคะน้าสัญญา พี่น้องเขาทะเลาะกันอยู่นอกกินข้าวกับญาติความได้ค่ะหนูพิมพ์สัญญาสิเข้าไปฟังผู้เดียวหน้ากับญาติเสียมารยาทค่ะ ถ้าหนูพิมพ์เข้าไป ให้แม่เข้าไปฟังนำเด้อค่ะเด้อ บ่แม่เจ้ยเดี๋ยวค่ะบ่เกี่ยวกับคนนอกค่ะหนูพิมพ์อาจจะเป็นเรื่องในครอบครัวค่ะ
อร่อยมาก
น้าเจ้ยบ่แม่นคนนอกค่ะ
แต่ไม่ได้อร่อยเกินเบอร์ปานนั้นอ่ะ เนี่ย
ก็เป็นเพราะเธอคนเดียวนั่นล่ะนั่งเจยเธอนี่บ่น่าเกิดมาเป็นลูกคุณพ่อเลย น้าเจ้ยสิให้เฮ็ดจังได๋คุณจิตา ตอนนี้ทำใจ
อ ร่อย
เฮ็ดสิ
เอาไว้ขึ้นนะ ทีนี้เราก็ แช่อะไรสักอย่างหนึ่ง ตกลงมานะ ก็อันแหละ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
อืม